สวัสดีครับ ผมเจมส์ลาลีก้าครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีก้าอัปเดตนะครับ คิโรน่า กิโรน่า จีโรน่า ตกลงแล้วครับจ่าฝูงลาลีกาสเปนทีมปัจจุบันที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะครับ ควรออกเสียงว่าอย่างไรจึงจะถูกต้องนะครับ Girona ครับ ควรจะต้องออกเสียงว่า Girona นะครับ เพราะว่าตัว G ในภาษากาตาลันนะครับ ออกเสียงเป็นจอจาน ซึ่งจะแตกต่างจากตัว G ในกาสเตยาโนหรือภาษาสเปนกลางที่จะออกเสียงเป็นคอควายหรือคอระฆังนะครับ อย่างเช่นเคตาเฟ่แต่เมื่อเป็นตัว G ในภาษากาตาลันนะครับ จะต้องออกเสียงเป็นจอจาน และก็จิโรนาทีมนี้เป็นทีมที่อยู่ในแคว้นกาตาลุญญาดังนั้นแล้วนะครับ ที่ถูกต้องจึงจะต้องออกเสียงว่าจีโรนาครับ นี่ก็คือการออกเสียงที่ถูกต้องสำหรับทีมเล็กๆ ทีมนี้ที่กำลังสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการฟุตบอลสเปนนะครับ เอาจริงๆเรื่องของภาษาเนี่ยมันก็มีทั้งหลักการของมันมีทั้งข้อยกเว้นนะครับ บางครั้งการที่จะตั้งคำถามว่าทำไมตัวนั้นออกเสียงนี้ทำไมตัวนี้ออกเสียงนั้นเนี่ยนะครับ บางทีก็เป็นเรื่องที่ ถามหาเหตุผลกันลำบากเหมือนกัน แต่สรุปก็คือ Girona ออกเสียงว่า Girona ครับ